น้องปุยปรียานุชครับ รับบทบาทไปทางด้านศรีสุราง
ยกมือขึ้นหนึ่งวอนไว้ หวังว่าคงจำกันได้ น้องปุยยังไงลูกหลาน แม่ จ๋า นานๆได้มา พบท่าน กราบแทบเท้า ทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส ขอ ไม่แน่ น้องปุยถ้าคนเลี้ยวแล ล่อแล ในแน่ตรงไหน ยัง ดังผู้ฟังฝันใฝ่ คอยจ้อง คล้องพวงมาลัย อุ่นใจท่วมท้น ล้นคอ ยังดังไม่ดี ออกมาอยู่หน้าเวที มาลัยไม่มี และหนอ ยกมือขึ้นทำที่ ขอ ไม่มีแม้แต่เชือกคอคล้องคอให้ปุย สักพวง ขอ เสียงพรตอนไร ค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตาใจว่า ประท้วง แม่ จ้า แม่ตามาลัยสักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วยพวงมาลัยคล้อง คอ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณครอบครัวคนรักปุยทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะครอบครัวน้องซันน้องหมิวนะคะ แล้วก็แฟนๆของคณะเทพดำรงวงศ์ธรนะคะ ขอบคุณนะคะ อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราก่อนนะคะ
ด้านหน้าเวทีณขณะนี้นะครับพบกับนางเอกน้องปุยปรียานุช
ยามยังไม่ดังไม่ดี ออกมา ยังหน้า เวที มาไหลไม่มีเลยเนาะขอบคุณ FC น้องหมิวนะคะ
กราบขอบพระคุณ FC น้องปุยทุกท่านนะครับ
ย กมือขึ้นกับที
ที่เดินทางมาเป็นแรงเชียร์แรง่ใจให้กับน้องปุยของเรา
คอ ไม่แน่ แต่เชื่อพอ คล้องคอให้ปุย สักพวง
ขอให้ทุกท่านจงเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะครับ
ยามเสียงครอนเหมือนตอนไร ค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตาให้ว่าประท้วง แม่ จ๋า พี่ จ๋า เมตตา มาลัยสักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วยพวง มาลัยคล้อง คอ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
กราบขอบพระคุณ ทุกๆแรงเชียร์แรงใจแฟนคลับ FC